อุ้ย เอ้ยใครอะ ฮะ ปั๊บเหรอ
และ
<laughs> ทำไมแม่ดูปุ๊บปั๊บดูทีไรนะ
และ
ตัดผมทรงนี้แม่ดูปั๊บ
แม่
แม่ดูปั๊บทีไรเหมือนไอ้คำผานเหมือนไอ้คำผานในแย้ม
แม่ แม่
แย้มภาคสองอะลูกแย้มยโสธรภาคสอง
แม่ แม่ มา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 
<laughs> อยู่ มันไม่เหมือนเด็กเกาหลีเลยมันเหมือนไอ้ไอ้คำผานอะ
จ้า
ลูต้าบอกแม่หยุดอีกต่างหาก <laughs> เอาไม่ปลื้มเหรอลูก
จ้า
ปั๊บไม่ปลื้มเหรอปั๊บลูต้าแหละบอกแม่ลูลูต้า เอาก็นี่ไง ยิ่งตัดหน้าม้าอย่างเงี้ยหน้ายิ่งบาน <laughs> ใคร เอ้ย ใครหน้าบาน เอาเอา ใคร ปั๊บเหรอ นี่ปั๊บเหรอ ไอไอยังไม่หยุด ฮะใช่ไหม